โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนยินดีต้อนรับสู่ช่อง SportZone นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเปิดประวัติของนักบาสเกตบอลนะครับผม Victor Wembanyama นะครับผมนักบาสเกตบอลชาวฝรั่งเศสนะครับที่ตอนนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆนะครับผมเป็นที่จับตามองนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดประวัติของเขากันนะครับผม Victor Wembanyama นะครับเกิดวันที่ 4 มกราคมนะครับ คศ 2004 ที่เมืองเลเชสเน่นะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับผม ประวัติการเล่นบาสเกตบอลของวิกเตอร์นะครับผมเริ่มต้นเลยนะครับวิกเตอร์นะครับเล่นบาสเกตบอลตั้งแต่เด็กนะครับผมซึ่งเขาตัวสูงมากนะครับเขามีพรสวรรค์ที่โดดเด่นตั้งแต่เริ่มเล่นบาสเลยนะครับพอเขาเข้าทีมเยาวชนนะครับผมเขาก็เล่นระดับเยาวชนเนี่ยของฝรั่งเศสเนี่ยได้ดีมากๆแล้วก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมพอเข้าสู่ลีกอาชีพนะครับผมของ น่าจะประมาณมหาลัยมั้งผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นระดับอาชีพครับในปี 2020 นะครับเขาเริ่มเล่นให้กับทีม Asvel Basket นะครับซึ่งเป็นลีกในฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันเลยว่ามันอยู่ชื่อว่า LNB Pro A นะครับซึ่งเป็นลีกบาสเกตบอลสูงสุดของฝรั่งเศสนะครับอารมณ์คล้ายๆกับ Division A Division 1 นะครับผมก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับผม ความสามารถของเวมบี้นะครับผมเขามีส่วนสูงที่สูงมากๆนะครับซึ่งความสูงเขาอยู่ที่7ฟุต3นะครับหรือว่า221เซนติเมตรนะครับทำให้เขาเป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับที่สูงที่สุดในลีกสูงไม่พอมีความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมทักษะเยอะ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการยิง3การบล็อกการ defense นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าบล็อกกระจายแน่นอน ศักยภาพของเขานะครับ ด้วยทักษะของเขานะครับที่มีความสูงมากๆนะครับเวมบี้เนี่ยถูกมองเลยว่าเป็นหนึ่งผู้เล่นที่มีศักยภาพที่สูงที่สุดและจะประสบความสำเร็จ ใน NBA อย่างแน่นอนนะครับผม ความสำเร็จที่เขาได้มานะครับผมตอนนี้ความสำเร็จตอนนี้นะครับผมเขาได้รับการยอมรับในวงการบาสเกตบอลระดับโลกเลยนะครับและถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุคนี้เลยนะครับปัจจุบันนะครับผมเวมบี้นะครับผมก็ยังคงพัฒนาฝีมือของตัวเองนะครับผมในการเล่นบาสอย่างต่อเนื่องและมีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะเข้าเป็นระดับสูงสุดของวงการบาสเกตบอล NBA หรือของโลกใบนี้เลยนะครับ จบกันไปแล้วครับผมกับการเปิดประวัติของเวมบี้นะครับผม Victor Wembanyama นะครับผมนักบาสเกตบอลอายุ 19 ปีที่สูง 221 เซนติเมตร นะฮะก็ วันนี้อาจจะไม่ได้เปิดประวัติแบบว่า เล่าละเอียดมากนะครับแต่เป็นการสรุปให้ฟังนะครับผมว่าเริ่มต้นเป็นยังไงนะครับผมจนถึงตอนปัจจุบันเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับก็ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากพรีออเดอร์รองเท้านะครับผมกับทางเรานะ ทางเรามีร้านให้ทุกคนพรีออเดอร์นั่นคือร้าน Authentic Hoops นั่นเองนะครับผมเป็นร้านพรีออเดอร์รองเท้านะครับผมของแท้ 100% นะครับรอพรีออเดอร์นะครับ รอไม่นานนะครับผมไม่เกิน 1 อาทิตย์อะไม่เกิน 1 อาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ ไม่เกิน 1 อาทิตย์นะก็มีของพร้อมส่งด้วยนะครับ ราคาไม่เกิน 4,000 ครับผม ราคาไม่เกิน 4,000 นะครับผมสนใจ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ทักไปคุย สนใจลองดูว่ามีตัวไหนน่าสนใจรองเท้าคู่ไหนน่าสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับผมโอเคครับ ก็ คลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย